สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 16 พฤศจิกายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคุณมั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้อย่างที่แจ้งให้ทราบครับ มี 4 EP ตามปกติ EP 1 ถึง EP 3 คือ ทีเด็ดเอาไปจัดชุดจัดเดี่ยว เป็นชุดขุนพลจากบอลโอเคนำไปลงทุน ส่วน EP 4 เป็นในเรื่องของทีเด็ดทายสกอร์สูงต่ำ ใครชอบทางนี้จัดไป EP 3 ตอนนี้จัดมาฝาก 2 คู่ โคลัมเบียบราซิล อาร์เจนตินาอุรุกวัย ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปโคลัมเบียกับบราซิล คัดฟุตบอลโลก 2026 โซนอเมริกาใต้ แข่งขันกันตอน 7 โมงเช้านะ ราคาบราซิลตอบมาปา-10 เจ้าบ้านโคลัมเบียอยู่อันดับที่ 5 ของตารางครับ 4 เกมที่ผ่านมาชนะ 1 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครมี 6 คะแนน ส่วนทีมเยือนบราซิลอยู่อันดับที่ 3 ครับ 4 เกมที่ผ่านมาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 7 คะแนน เกมคู่นี้เวลาเจอกันมักจะจบด้วยการเสมอนะ โดยเฉพาะเวลาบราซิลบุกไปเยือนเนี่ยมักจะเอาชนะไม่ได้ 2 ครั้งหลังสุดที่บุกไปเยือนโคลัมเบียก็จบด้วยการเสมอ 1-1 กับ 0-0 นี่คือข้อมูลพื้นฐาน ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมวันนี้บราซิลบุกไปต่อราคาถูกจังปอป่า-10เอง สำหรับเกมคู่นี้ นอกจากข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ ข้อมูลด้านราคาพูลและแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าในส่วนของราคาพูล เจ้าหลักๆเชื่อในโอกาสเสมอ ปรับลดลง 4 เพิ่มขึ้น 1 ในโอกาสเสมอครับเป็นเสียงข้างมาก ช่องเจ้าบ้านลง 3 ขึ้น 2 และช่องที่เยือนบราซิล อันนี้คือขึ้น 4 ลง 1 เลยนะ เพราะนั้นพูมองว่าคู่นี้น่าจะจบด้วยการเสมอกัน แต่ถ้าจะมีฝั่งใดชนะ พูเลือกอยู่กับโคลัมเบียนะ เพราะว่าบราซิลนั้น 4-1 ปรับเพิ่มขึ้นไง นี่คือราคาพู แฮนดิแคปเป็นราคาบราซิลบุกต่อที่ปอปา เลทนี้เจ้าทั้ง 5 รายยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลรอง ปรับราคาลดลงครบถ้วนเลย ส่วนช่องทีมเยือนบอลต่อปรับราคาเพิ่มขึ้นครบถ้วนเลยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ และบวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ที่โคลอมเบียก็มีความเหนียวแน่นยังไม่แพ้ใคร และเวลาเปิดบ้านเจอกับบราซิลก็มักทำได้ดี ส่วนรองโคลอมเบีย เป็นทีเด็ด ตัวเน้นสุด 10 ดาว นะตัวที่ 1 ใน EP 3 ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้นะ แต่เป็นศึกคัดฟุตบอลโลก โซนอเมริกาใต้อยู่รองโคลอมเบียเจ้าบ้าน คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคป อาร์เจนตินากับอุรุกวัย แข่งขันกันตอน 7 โมงเหมือนกัน คัดบอลโลกเหมือนกัน 2026 อาร์เจนตินาจะมาต่อลูก-5 อาร์เจนตินาเป็นทีมนำจ่าฝูงของตารางลงเล่นไปแล้ว 4 เกมชนะรวด เก็บไปได้ 12 คะแนนเต็ม ในขณะที่อุรุกวัยเป็นทีมอันดับที่ 2 พวกเขาลงเล่นไปแล้ว 4 เกม ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 7 คะแนน ก็เรียกว่าจ่าฝูงก็รองจ่าฝูงแม้อันดับจะติดกันเลยแต่คะแนนห่างกันเยอะ แล้วก็ ภาพรวมของผลงานก็ต่างกันเยอะนะ แต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่อไปสองพูดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้ง 5 ราย วันนี้เจ้าทั้ง 5 รายมาแบบเซอร์ไพรส์ย่อมๆเลยในส่วนของราคาพู เพราะ 5 รายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องบ้านอาร์เจนตินา ไม่กลัวอาร์เจนตินาในบ้าน ไม่กลัวจ่าฝูงไม่กลัวทีมที่ชนะมา 4 เกมติด แต่พวกเขาเลือกปรับลงในช่องเสมอ 5 รายครบถ้วน พวกเขาเลือกปรับลงในช่องทีมเยือนอุรุกวัย 5 รายครบถ้วน พูเลือกไม่เสมอก็เป็นอุรุกวัยบุกชนะเลยนะ แฮนดิแคปราคา1ลูก-5ของอาร์เจนตินา เจ้า 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้านบอลต่อไม่กลัวอาร์เจน ไม่กลัวบอลต่ออาร์เจน แต่5รายปรับราคาลดลงหมดเลย ในช่องบอลรองอุรุกวัย นะแล้วตัวเลขก็แปลกๆด้วย มีเจ้าหนึ่งนี้จ่ายอยู่ 1.3 ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ที่เหลือนั้นยังพอรับได้ครับ 1.7 1.8 เอาละพูแบบนี้แฮนดิแคปแบบนี้ บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ กับราคาที่เปิดออกมา คงต้องสวนรองอุรุกวัยครับเกมนี้ นะเชื่อว่าอุรุกวัยดีพอที่จะไม่แพ้อาร์เจนตินา และโดยส่วนตัวคิดว่าถ้าถึงแพ้ก็คงแพ้ไม่ขาด เต็มที่ก็เบียด 1-0 เป็นสกอร์ยอดฮิตของอาร์เจนตินาอยู่แล้วด้วย แต่อุรุกวัยทีมนี้ ทำแสบกับบราซิลมาแล้วนะ น่าสนใจ จับรองอุรุกวัย เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาวตัวที่ 2 ใน EP 3 ประจำค่ำคืนพฤหัสนี้เป็นศึกคัดบอลโลก 2026 โซนอเมริกาใต้นะ รอง อุรุกวัย และนี่คือ EP 3 ทั้งสองคู่ครับ ใครยังไม่ได้ฟัง EP 1 ใครยังไม่ได้ฟัง EP 2 และใครยังไม่ได้ฟัง EP 4 ที่เด็ดทายก่อนสูงต่ำก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน นะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของบอลโอเค ที่จะจับนำไปลงทุนนำไปสร้างกำไรในค่ำคืนวันนี้ ใครชอบตัวไหนก็ตามนะ ไม่ชอบตัวไหนก็ผ่าน หรือถ้าหยอดเท่าๆกันตามสูตรก็ยิ่งดี ทายสกอร์สูงต่ำ หยอดไว้ด้วยก็เข้าท่า โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ